เจอร์เกน คล็อปป์มีข่าวลือเตรียมคุมทีมชาติอังกฤษ วันนี้ผมจะได้ฟังนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ หลังเลิกประกาศอำลาลิเวอร์พูลไปแบบช็อกโลก เจอร์เกน คล็อปป์ตกเป็นข่าวย้ายไปทีมคุมทีมต่างๆ ทั่วโลกไม่เว้นวัน แต่ข่าวลือที่ทำให้แฟนบอลตาลุกวาวไม่น้อยคือ การไปรับตำแหน่งนายใหญ่ที่ทีมชาติอังกฤษแทนที่แกเร็ธ เซาธ์เกต มันไม่มีอะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเลย ไม่ว่าจะทั้งงานสโมสรหรือทีมชาติ ทีมชาติอังกฤษเหรอ มันน่าจะเป็นการเสียหน้าครั้งใหญ่เลยล่ะ ถ้าผมทำแบบนั้น ผมจะกลับไปทำงานอีกครั้งแน่นอน แต่ผมจะทำงานเป็นโค้ชอีกไหม ผมคงตอบว่า ไม่ในตอนนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันในอนาคต แต่ตอนนี้ผมยังไม่คิดถึงอะไรทั้งนั้น แม้ทีมชาติอังกฤษและเยอรมัน จะมีประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่ไม่กินเส้นกันสักเท่าไหร่ แต่แน่นอนว่าหากแฟนบอลอังกฤษได้เจอร์เกน คล็อปป์เข้ามาเป็นแม่ทัพคนใหม่ พวกเขาคงจะดีใจไม่น้อยเลย เพราะนอกจากคล็อปป์จะทำทีมฟุตบอลได้แกร่งทั่วแผ่น เขายังเป็นคนที่อัธยาศัยดี และมีบุคลิกภาพอันเป็นที่รักของคนรอบตัว ภารกิจตามหาผู้สืบทอดยังคงดำเนินต่อไปสำหรับทีมชาติอังกฤษ โดยในขณะนี้หากจะเอาตามประเพณีที่ FA ชอบแต่งตั้งโค้ชชาวบริติชเข้ามาคุมบังเหียนทีม แคนดิเดตที่น่าสนใจก็จะมี เอ็ดดี้ ฮาว แกรม พอตเตอร์ และเคเรียน แมคเคนนาหรือแม้กระทั่งลีคาสรี แต่ถ้าหากหลุดไปจากนี้ มาริซิโอ โปเชตติโน และเป๊ป กัวร์ดิโอลา ก็เป็นชื่อที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึง พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ